สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ วันนี้วันที่ 17 มิถุนายน 2567 นะครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้าขาย สินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ ชุบแข็งน้ำมันนะครับ นี่เป็นมีดปังตอนะครับ ทำขึ้นจากเหล็กแหนบครับ ยาว 9 นิ้วนะครับ คมยาว 9 นิ้ว ด้ามจะยาว 5 นิ้วครึ่งครับ สันหนา 6 มิลนะครับ ไม้เรียวนะครับ 6 มิลหมดนะครับ ความกว้าง 3 นิ้ว 1 หุนนะครับ ความกว้างครับ เป็นมีดปังตอสับกระดูกนะครับ ตัดไม้ได้ ไม้พะยูงครับ ด้าม ฝั่งหนึ่งแดงฝั่งหนึ่งดำนะครับ ท่านชอบสนใจก็โทรมาได้ครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้ครับ ติดต่อมา ดูคมครับ คมก็ประมาณนี้แหละครับ ครับ ท่านใดสนใจโทรมาได้นะครับ มีดปังตอนะครับ สับกระดูกครับ ภายในครัวเรือน ประจำครัวเรือนในบ้านมีรูนะครับ มีรูร้อยเชือก ห้อยตะปูข้างฝาได้ครับ มีดปังตอครับ สนใจโทรมาได้เลยครับ มีสินค้าพร้อมส่ง ขอบคุณครับ